วันนี้คุณหนูมีตังค์ทำอะไรครับลูก รดน้ำต้นกล้วยเหรอครับโอ้โหดูนะครับดูการรดน้ำของมีตังค์นะครับ มารดทางนี้ รดตรงนี้เอารดเสานะครับมีตังรดเสานะครับ เสาจะได้โตๆนะครับอ่าเสาเสาเสาลงรถจะได้โตๆนะครับมีตังรดน้ำเสานะครับตอนนี้นะครับอ่า อ่าเสาจะได้โตๆนะครับอ่าเสาจะได้โตๆอ่า เสาจะได้โตๆนะครับอืม รดน้ำเสานะครับตอนนี้นะครับ รดน้ำเสานะครับเสาจะได้โตๆนะครับ นี่นะครับไม่งั้นเดี๋ยวเสาไม่โตนะครับ ไปรดนู้นนี่ตามไปรดนู้นเออ ท่วมหมดแล้วลูก รดตะไคร้ดิลูกอันนี้คือต้นกล้วยที่มีตังปลูกไว้นะครับอ้าวดูนะครับโอ้โหยอดเสียดฟ้าเลยนะครับ อืม เร็ว ท่วมหมดแล้วลูกท่วมหมดแล้วท่วมหมดแล้ว ท่วม ท่วม ท่วมแล้ว ท่วมแล้ว ท่วม ไปปิดน้ำเลยลูกไป เร็ว ชอบจริงๆน้ำเนี่ยนะ โดนพ่อ อุ๊ย พอแล้ว